สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับผมเอนะครับ และเป็นเปิดกันไว้ในเกม Limbo part ที่สองกันแล้วนะครับ กับการผจญภัยของหนูน้อยภายใต้แสงอันริบหรี่นะครับ โอเคครับตอนนี้น้อง Limbo ที่จริงอะน้องเนี่ยไม่มีชื่อนะครับ เอ๊ะ นี่อะไรเอ่ยโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยที่จริงนะครับน้องไม่มีชื่อนะครับ แต่ว่าเราอยู่ในโลกของ Limbo นั่นเอง ดังนั้นเราจะเรียกชื่อน้องว่าน้อง Limbo แล้วกันนะจ๊ะ เอ๊ะนี่อะไรเอ่ยอะไรอะไรท่าทางเนี่ยวิจึกจักจึกจักอะไรจ๊ะโอ้ไม่นะอย่าบอกว่าเอ้ยเกือบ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  เอ๊ะทำไมกันนะ ทำไมมันจิ้มไปจิ้มมาน่ากลัวจังเลยนะ อย่างนี้ก็ต้องดึกดึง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 นะไม่นะมันลบอีกแล้ว อืม ทำไมกันนะน่าสงสัยจริงๆเลยโอ้ อืม เฮือโอ้ยเกือบไกลเกือบไป เอาล่ะ อ๋อต้องลดจังหวะนิดนึงอ๋อนี่สิไม่ตัวแสบหน่อยนะ อืมคิดจะหลอกฉันละสิ ไม่ต้องมาหลอกเลย อืมโอเคครับเมื่อกี้เป็นคนที่มาบังคับอยู่นึกว่าเป็นแมงมุมตัวจริงน่ากลัวน่ากลัวนะเอ๊ะนี่อะไรเอ้ยเอ้ยอย่ากลิ้งไม่ โอ้เล่นแบบนี้เลยเหรอเจ้าตัวแสบ หน่อยนะ มานี่เลยมาให้ฉันมาตุยดีกว่าไหมโอ้มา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 แบบนี้ดมก่อนลองนี่โบโดดโอเค น้อยเนี่ยพวกนี้เนี่ย ซ่าแสบจริงๆเลยเราแค่จะเดินผ่านไปผ่านมาผ่านทางเฉยๆนี่แล้วทำไมมันมาโยนของโอ้ยโยนของอีกแล้วโดดโอเค รีบไปดีกว่าก่อนที่มันจะโยนอะไรแปลกๆมาไอ้นั่นไงมันโยนมาอีกแล้ว เอ๊ะพวกนี้มันอะไรกันแน่เนี่ยทำไมเนี่ยต้องทำมาทำไมต้องมาทำร้ายน้อง Limbo ด้วยล่ะ อ่าโอเคตรงนี้กระโดดเร็ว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 เดี๋ยวจะมีอะไรแปลกๆมาอีกอ่าไปกันเลย ที่นี่โอ้ไม่นะทำไมที่นี่เนี่ยมันเต็มไปด้วยอืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกนี้มันพวกอะไรเนี่ยไม่ มันเอา Limbo กับดักนี่นะเฮ้อไม่นะ โอ้ยพวกนี้มันเล่นอะไรแล้วเนี่ยมันกับดักนานไงกับดักชัดเจน เดี๋ยวนะ ตรงนี้เนี่ย มันต้องเราจะ มาแล้วเฮ้อไม่ ก็บอกแล้วครับว่าการเล่นของเราเนี่ยแล้วเราเห็นในน้อง limbo เนี่ยเละเป็นโจ๊กแบบนี้หลายฉากแน่นอนนะครับอ่าเฮ้อนั่นไงรอบสามแล้ว โอเค เอาล่ะใจเย็นนะแต่เชื่อว่าต้องมีทาง อ่าแบบนี้เฮ้อโอ้ยมันมีกับดักรอบสองแล้วเนี่ยเฮ้อมันเล่นอะไรเนี่ยเฮ้อ โอ้ยแน่ว่าแกแสบปักเลยนะสองชั้นเลยเนี่ยหลบแบบนี้เอ้ยเอ้ยหลบหลบไปเออโอ้ยมันมีปล่อยกับดักอีกโอ้ยนึกว่ามันจะแกว่งเฉยๆไม่นี่นะโอ้ยตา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 ย แบบนี้ต้องจัดจังหวะดีๆเท่านั้นหลบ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 ได้ไหมเอออืมหลบไปได้อีก โอ้ยกับดักอะไรกันแน่เนี่ยนะเพื่อนๆบอกว่าเอ๊ะทำไมเรามาตุยหลายรอบอย่างนี้เนี่ยเออเฮ้อมีปล่อยแบบนี้อีกคือเราจะลองจะ showcase ว่าเออเราสามารถตุยได้แบบไหนกันบ้างนะจ๊ะเดี๋ยวเพื่อนสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมเนี่ยทำไมมันมีก็ไม่ต้องหลบแบบนี้นะจ๊ะถึงจะปลอดภัยเห็นไหมอ่านี่คือการ showcase นะจ๊ะดังนั้นก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า เออตุยหลายรอบเนี่ยเออเป็นเพื่อที่ได้เล่นตามเนี่ยจะได้รู้ว่าเออนี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมต้องหลบแบบนี้นะ อ่าโอเคต่อมาแล้วก็ขึ้นไปข้างบนดีกว่า เอาละแกว่งนิดนึงรอจังหวะนิดนึงนะจ๊ะรอนิดนึงอ่าแกว่งแกว่งนิดนึงแกว่งเสร็จก็โดดจ้าโอเคโดดแล้วเรียบร้อย เอาละตรงนี้อึ๊บ เรียบร้อยแค่นี้แหละ โอเค เอาละไปเรื่อยๆจ้าน้อง limbo โอ้ยกว่าจะผ่านเนี่ยหัวร้อนกันเป็นแถบๆเลยแหละ เอาละตรงนี้อะไรต่อเนี่ย โอ้ไม่นี่เจ้าแมงมุมโดดดีกว่าเฮ้อลืมไปนี่มันอะไรเอ่ยเนี่ยน้ำเหรอเนี่ยโอ้โห ว่าไง วันนี้เจะน้อง limbo มาจากกันตั้งนานไหมพี่เขียวกรอบแกรบกรอบแกรบดีกว่าเฮ้อไม่นะ มันต้องมีกลไกอะไรแน่นอนเลย เดี๋ยวนะนั่นน่าสงสัยจริงเลยเฮ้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 ย มานี่เลย อ๋อแต่จะล่อแมงมุมดีกว่าไหมดีแน่เฮ้อโดดไม่ถึงเฮ้ยเฮ้ยไม่ถึงเออโดนโดนเกี่ยวอีกเฮ้อ ต้องมีอะไรแน่นอนเลยกลไกนี้ หลบแบบนี้หลบได้ไหมอ้าว ฉันแอบอยู่นะจ๊ะเฮ้อโอ้ยโดนจนได้เฮ้อไม่นะน้อง limbo โอเคหลบก็หลบไปได้กระโดดก็โดดไปถึง เล่นยังไงดีนะเอาก็โดดตรงๆอย่างนี้เลยแบบนี้เลยว่าไงจ๊ะโดดไม่ถึงอีก เฮ้อโดนเกี่ยวอีกเฮ้อ โอ้ยตายตายตายต้องมีกลไกอะไรแน่นอนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดดโดดโดดไม่โดดไม่ถึงเอ้ยเพื่อนๆเริ่ม เริ่มเบื่อเบื่อแล้วนะว่าเอ้ยทำไมโดดไม่โดดบ่อที่ไม่รอดสักที โอ้มันไม่มียังไม่มีฉากมันไม่มีอะไรเลยดูซิว่ามีอะไรที่ต้อง กดเปิดกลไกว่าเฮือโดนกับดักอีกแล้วโอ้ยขาไปขามาเจอแต่กับดัก อ่าตรงนี้มีอะไรไหมเห็นเมื่อกี้เห็นกับดักนี่นะ ต้องมีอะไรแน่นอนเลยดูซิว่ามันเราสามารถหยิบได้ไหมหยิบกับดักได้ไหมหยิบได้ไหมหยิบได้ไหมหยิบได้ไหมเฮือโดนเละเป็นโจ๊กอีกแล้ว เอาล่ะ ฉันเชื่อว่างานนี้เนี่ยต้องมีตุยหลายรอบวนเวียนซ้ำส่งซ้ำซากแน่นอน นะ มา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 หยิบหยิบหยิบกับดักได้ไหมหยิบกับดักได้ไหมโอ้ไม่ได้ไปไปไม่เสี่ยงดีกว่าเดี๋ยวโดนเละเป็นโจ๊กเอ่อ อืม ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงหรือจะไปดีกว่าโดดเฮือ โดนจนได้นะจ๊ะ เอาล่ะฉันเชื่อว่าแต่ตรงนี้ มาแล้วเจอแมงมุมน่ารักน่ารักเออเฮือเฮือเฮือเอาหลบโอ้ยหลบระหว่างขาไม่ได้อีก โอ้ยเป็นเพื่อนว่าเริ่มเบื่อแล้วนะเนี่ยนะ อืม เอาล่ะทีนี้หลบระวังเออหลบไม่ได้เออไม่นะริโบ ไม่นะริโบ เชื่อว่ามันต้องมีวิธีการผ่านด่านนี้แน่นอนเลยโอเคครับและนี่อ่านี่ไง นี่แหละคือวิธีผ่านที่แท้ทรูมันต้องแบบนี้ ดัน ดันสิ่งกีดขวางให้มันลอยตามน้ำตุ้มปองตอมอากระโดดกระโดดเสร็จก็กระโดดเฮ้อหลบไม่ทันฮ่าไม่ เอาละมาอย่างนั้นก็รู้วิธีการลงไปแล้วอ่าดันเอานี่ไว้แล้วก็กระโดดลอยเออรอจังหวะนิดนึงก็กระโดดแทนไปโอเคกระโดดไปอีกดังเออโอเคนี่ไง เนี่ยนะทำไมน้อง limbo รอดมาได้ฮะตรงนี้ล่ะอ๋อเป็นกลไก เอ้ยเอ้ยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้รอแป๊บหนึ่งนะต้องใช้ให้น้องแมงมุมมากดไม้นี้ให้มันกระโดดไปอ่าแบบนี้กระโดดเฮ้อหลบ กระโดดไม่ถึงอ่ะไม่นะโรดิโบเฮ้อโดนอีกแล้วเฮ้อไม่นะ ไม่ เอาล่ะเริ่มมาอีกแล้วเนี่ยโอ้ยตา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 ยโอเคเอาไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะโรดิโบใจเย็นนะอ่าโดดเสร็จอ่าเก่งไม่ไม่โดดจ้าโดดเสร็จก็โดดจ้า โดดอีกรอบหนึ่งก็ได้โอเคไวไวไวรีบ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 เลยอ่ะตรงนี้ใช่ไหมรอเจ้าแมงมุมมากดตรงนั้นนิดหนึ่งนะเอาล่ะกดนิดนึงนะจ๊ะ อ่านิดนึงเท่านั้นกดเยี่ยมมากโดดเสร็จก็กระโดดเออกดได้โอเครอดแล้วแล้วตรงนี้มีอะไรอีกไหม โอ้โหตรงนี้อะไรอ่ะปล่อยแบบนี้อ่ากระโดดเสร็จก็รึบแบบนี้โอ้ยรายการอะไรล่ะก็เจ้าแมงมุมไม่ยอมแพ้โอ้นี่อะไรเอ่ยเนี่ย นี่มันก้อนนี้นี่นะโอ้ยมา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 ไม่ต้องหลบเร็วเข้ามันมาเร็วก้อนอิฐก้อนใหญ่มาเร็วออกไปแมงมุมมาพอดีเออไม่นะเจ้าเด็กบูตัวแสบเฮ้ย โอ้โห โอ้ยกว่าจะรอดนะเนี่ยนี่มันก้อนหินก้อนยักษ์นี่นาน่ากลัวจังเลยแต่ก็รอดมาได้นะจ๊ะ โอเคตรงนี้อึ๊บอ่าฮะเอ้ตรงนี้อะไรเอ่ยมีอะไรเงี้ยเงี้ยอย่างนี้อย่าบอกว่ามีอะไรเซอร์ไพรส์อีกนะเนี่ย เอ่อกระโดดก่อนอืมไม่มีกับดักเลยนะ อืม โอเคทีนี้มันวังเวงวังเวงจริงๆเลยเนี่ย โอ้โหแต่มีควันมีควันน่ากลัววังเวงน่ากลัวขนลุกเพิ่มมาลุกสู้เพิ่มขึ้นไอกันเนี่ยนะ เอาล่ะตรงนี้มีอะไรอีกมาเซอร์ไพรส์เราแล้วเนี่ย อืม อ้าวโหเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะโอ้ยอะไรเนี่ยเมื่อกี้นี่มันกับดักดีนะมาแล้วจ้าแมงมุมฮือฮือ เดี๋ยวนะทำไมแมงมุมมันอย่างนั้นล่ะนี่มันมีแต่ตัวนี่นะแต่โอ้ยเฮ้อไม่ ถึงมีแก่ตัวมันก็ยังแสบเหมือนเดิมเฮ้อไม่นะน้อง limbo โอ้ยตายน้อง limbo เนี่ย ตุยหลายรอบเนี่ยเป็นเรื่องที่มันต้องเป็นเรื่องธรรมดานะจ๊ะ หลบใต้นี้หลบไม่พ้นไอ้โอ้ยทำยังไงดีเนี่ยนะ รู้แล้วทำไงดี ต้องคิดว่าเจ้านี่นี่มันตัวแสบจริงๆเลยมามาแทงก่อน มาอยากจะยืดอยากจะอะไรมายืดก่อนเฮ้อยืดเสร็จใช่ไหมเอาเลยเดี๋ยวนะมันมีอะไรแอคทีเวตด้วยเออนี่ในตัวแสบขอดึงหน่อยนะจ๊ะนี่ไงเรียบร้อยเฮ้อแบบนี้อ้าวปล่อยทำไมเนี่ยปล่อยนะ เอ้ยมันกระโดดมันขยับได้ไหมนะหยิบไม่ได้ด้วยไม่ จะเป็นหยิบไม่ได้เลยเงื้อเงื้อนะเอาเอาไปเลยเอากลิ้งเลยก็ได้กลิ้งแบบนี้นี่แหละกลิ้งเลย อ่ามันต้องหยิบแล้วกลิ้งเลยกลิ้งเลย อืมกลิ้งเสร็จอ่าฮะตรงนี้มันหนามแหลมใช่ไหมนี่เลย อ่า อ่าตัวเสร็จแบบนี้แล้วเรียบร้อยอ่าเสร็จมาต้องมากลิ้งเจ้าก้อนๆนั่นสินะ นี่อะไรเอ่ยเนี่ย มีอีกาแล้วก็ คนที่ขังเราถูกขังเอาไว้ ตรงนี้เนี่ย อะไรเอ่ยเนี่ย อ๋อ ต้องไปอย่างนี้สินะลงไปข้างล่างอย่างนี้ แล้วก็กระโดด อ่า เอาล่ะตรงนี้ สิเดี๋ยวลองกระโดดหน่อยสิว่ามีอะไรไหมเซอร์ไพรส์ไอ้กระโดดอึบแบบนี้เออไม่ไม่ไม่โดดแบบนี้ไม่ผ่านนะจ๊ะไอ้แกต้องขึ้นมาใหม่เลยอืม โอเคอึบอึบเอ้ยเฮ้ยกดผิดกดผิด อ้าวเฮือเฮือเฮืออย่าอย่าเฮืออย่าเฮือ มาตรงนี้เรียบร้อยจากนั้นก็ต้องกระโดดอึบตรงนี้สินะอึบเรียบร้อยอ่ะอีกกล่องหนึ่งต้องอึบไม้ได้เลยนี่แน่อย่าเรียบร้อยกระโดดกระโดดอ่าโอเคได้กล่องมาแล้วอ่า กล่องใช่ไหมล่ะ โดดอีกด้านหนึ่ง ดันกล่องลงไปเลยอืมอ่าแบบนี้นี่แหละเยี่ยมมากและกล่องนี้ก็สามารถเอามาขึ้นตรงนี้ได้ฮะแค่นี้เหรอโอ้ย easy มากๆเลยนะ easy อะไรล่ะ <laughs> มันก็เล่นทำให้ปวดหัวปวดหัวหัวร้อนไปตามๆกันเลยนะเมื่อไก่เนี่ย เดี๋ยวพอฉากแมงมุมเนี่ยตุยหลายรอบเลยและนี่อะไรเอ่ยน้ำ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 โอ้ย เอ๊ะ ตรงนี้เนี่ย ไม่นะนี่มันน้ำนี่นะไม่น้อง limbo ว่ายน้ำไม่เป็น เอาละ ตรงนี้อึ๊บโดดทำไม โอ้โห อะไรล่ะเนี่ยเอ๊ะทำไมคนคนนั้นมันเดินลงน้ำเฉยเลยอะไม่นะ โอ้โหเราเราเราเฮ้ยเกาะได้เกาะได้อืม เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย น่าสงสัยจริงๆเลยนะ แต่ว่าเราต้องเดินหน้าต่อไปเลย ทีนี้มันที่ไหนกันแน่เนี่ย มีคนอยู่ตรงตรงข้ามด้วยไม่โห มา <laughs> เลยที่ตัวสตูดิโอเละเป็นโจ๊กเลยนะ โอ้ยปากแกตัวแสบนี่มันอะไรเนี่ย หรือว่านี่คือมันกับดักนี่นะเดี๋ยวนะ อย่างนี้ใช่ไหม แบบนี้ต้องมีตัวล่อใช่ไหมล่ะเอาดึงก็ได้ อืมขอโทษนะจ๊ะขอใช้บริการหน่อยนะจ๊ะ ขอใช้บริการหน่อยพวกนี้มันตัวแสบมากๆเลยมันมาวางกับดักน้อง limbo นะ เอาละมาโยนลงไปเลยโยนลงไปช้าๆอ่าแบบนี้เรียบร้อย มาในตัวแสบที่วางกับดักเมื่อกี้เอ๊ะนี่มันอะไรเอ่ยขาวๆเนี่ย อะไรขาวๆ อะไรขาวๆไม่รู้แต่ที่แน่คือ รีบไปดีกว่าเนาะดูตาตาไม่ค่อยวังเวงไม่ค่อยปลอดภัยเลยเนี่ย โอเคไปเรื่อยๆจ้า แต่ตรงนี้อะไรเอ่ยโอ้โหโอ้โห กับดักนี่นะ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นตรงนี้ เดี๋ยวนะตรงนี้ทำยังไงดีเนี่ยนะอืม เอาล่ะตรงนี้อะไรเอ่ยไม่มีนี่นะโอ้ยตายตายตายเจอแต่กับดักอ่ะตรงนี้ไม่มีอะไร อืม อย่างนี้ก็มีทางเดียวคือต้องกระโดดไปสินะ อืมอ่ะมีปุ่มนี่นะลองกดตุ่มก่อนอืมกดตุ่มเสร็จใช่ไหมตรงนี้กดตุ่มไหมกดตุ่มเฮ้อไม่ เฮ้ย อันนั้นกดตุ่มแล้วรอด ไอ้นี่กดตุ่มแล้วไม่รอด อ๋อ โอเค กดตุ่มก่อน อ่า ตรงนี้กดไม่กงกดตุ่มรอด อ่า มันก็รอดดีนะ โอเค จำ pattern นี้เอาไว้นะ โอ้ สวัสดีน้อง Limbo ไม่ จะหนีไปไหนเจ้า Limbo ตรงนี้ห้ามกดปุ่ม เออ อันนี้เรียกว่ากดผิดนะจ๊ะ เออ ไม่ โอเค โหลดใหม่เลย ตรงนี้กดตุ่ม อ่า กดตุ่มนะจ๊ะ ตรงนี้ห้ามกดเด็ดขาดเลย อ่า โอเค กระโดดไป สวัสดีน้องริม ไม่ ไม่นะ เอาใหม่ตรงนี้กดตุ่มนะ กดตุ่มไปหนึ่ง ตรงนี้ห้ามกดตุ่มนะจ๊ะ อ่า โดดไป อ่า ตรงนี้กระโดดอึบโดดดีๆล่ะ โอ้ สวัสดีน้อง Limbo มานี่เลยจ้า จะหนีไปไหนจ้า ตรงนี้ห้ามกดตุ่มโดด เออ ตรงนี้กดตุ่ม กดตุ่ม กดตุ่ม กดเรียบร้อย เออ โอเค รอสักครู่ รอสักครู่ มานี่เลยตัวแสบดีแน่ เป็นไง โอเค รอดมาได้ อืม สวัสดีจ้ะพวกตัวแสบ อืม เอาล่ะ ตรงนี้ดีๆนะเจ้าไม่งั้นตกน้ำตื้นนั่นนะ เอาละตั้งล็อกที่นี่โดดอึ๊บ เรียบร้อย โอเค เอาล่ะ เดินหน้าต่อไปเลยดีกว่า เอาล่ะ ตรงนี้มีบันได เอาล่ะ ลงไปเลย ใจเย็นนะจ๊ะ เอ๊ะ อะไรเอ่ยน่าสนใจดึงมาก่อน ดึงมาเลย ดึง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  ดึงนะจ๊ะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ย ก็ดัน ดัน แล้วเออ เอ๊ะ มันติดนี่นะ ไม่นะ อย่าบอกว่าต้องมีอะไรแน่นอน something แน่นอนที่จากนี้ เอาล่ะ ตรงนี้เหรอ อ่า มีเชือกนี่นะ อืม กลไกนี่มันกลไกสองชั้นนี่นะ โอ้ย ตาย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  ชั้นเดียวนี่ก็หัวร้อนแล้วนะนี่มันสองชั้นเลย ไม่นะ เอาล่ะ แต่ไม่เป็นไร ฉันจะต้องรอดจากกลไกสองชั้นนี้ให้ได้ เอาล่ะ เอาล่ะ โดดอึ๋งอึ๋งไป ฉันจะต้องเชื่อ ต้องมีวิธีการเอาตัวรอดจากฉากนี้ได้แน่นอน เอาล่ะ ขึ้นบันไดก่อน ฉันเชื่อว่าต้องมีอะไรแน่นอน something อยู่ตรงนี้ อ่า มีเชือกใช่ไหมล่ะ เอาล่ะ โดดไป เอ๊ะ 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 อย่าว่านี่มันตัวแสบ เอาล่ะ โอ้ไม่ น้อง Limbo โอเค รู้แล้ว จากนี้ต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเละเป็นโจ๊กแน่นอนเลย เพราะว่าน่าจะทางยากแน่นอนเลยนะจ๊ะ อือหือโดดไป ตรงนี้อาจจะโดดไปอึงอึงก็บอกแล้วว่าฉากนี้เดี๋ยว เอาจริงๆนั้นเนื้อหาเกมนี้น่าจะไม่ไม่นานนะจ๊ะ แต่น่าจะนานก็เพราะพวกเรานี่แหละที่เราดิตุยหลายรอบนี่เลยทำไมเนื้อหาเกมนี้มันยาวๆเลยจ้ะโอเคตรงนี้ขึ้นไปนะจ๊ะเปิดกลไก เปิดกลไกก่อน เปิดกลไกเสร็จอ่าเรียบร้อยกระโดดไปเร็ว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 ฉันเชื่อว่ากลไกเนี่ยมันต้องอยู่ได้ไม่นานและมันก็จริงด้วยครับเชือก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  ไม่แบบนี้เอ้ยแบบนี้มันโดดไม่ทันนี่นะอ๋อ โอเค พอรู้ pattern แล้วแหละที่เหลือเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสามารถทำให้น้อง Limbo รอดได้หรือไม่นะจ๊ะ โอเค ในเมื่อเรารู้ pattern ของการทำงานแล้วก็อืมอันนี้เลยจุดตรงนี้อ่ะ ขั้นตอนแรกนะครับเราต้องไปดึงเชือกตรงนั้นก่อนนะครับดึงเชือกเอ้ยแบบนี้ไม่สวยนะจ๊ะเอาใหม่เอาใหม่แหม ตรงนี้ดึงเชือกก่อนนะจ๊ะโอเคเห็นเชือกดีไหมจ๊ะดึงไปเลย ดึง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 ไปให้สุดๆไปเลยนะ หลังจากนั้นเนี่ย แล้วก็ลงข้างล่างเร็วเร็วเร็วแล้วเห็นปลายเห็นปลายเชือกไหมโดดอ่าเฮ้ยเฮ้ยแบบนี้ไม่สวยไม่สวยไม่สวยไม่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  แบบนี้ไม่สวยนะแบบนี้ไม่สวยนะเห็นไหมหูไม่ คือต้องดึงเชือกให้มันสุดก่อนนะจ๊ะอ่า โอเค เอาล่ะตรงนี้จะใช้ความรวดเร็วนะจ๊ะรวดเร็วจริงๆไม่อย่างนั้นเนี่ยน้อง Limbo ผ่านไม่ได้เลยนะเนี่ยเนอะ เอาล่ะเร็วเลยดึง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 เลยดึงเลยดึงดึงดึงเร็วเร็ว ดึงอ่ะ โอเคเร็ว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 ตรงนี้ อ่ะตรงนี้ ตรงนี้เชือกดึงอ่าโอเคดึงขึ้นเลยขึ้นเร็ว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 โอเค ดึงขึ้นเสร็จแล้วใช่ไหมปล่อยปล่อยดึงอ้าวไม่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 แบบนี้ไม่สวยไม่สวยไม่สวยดึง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 อ่าอ่าโอเคตรงนี้อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไม่น้อง Limbo นั่นไง น้อง Limbo ไม่นะ โอเคครับเริ่มขั้นตอนใหม่เลยเห็นไหมครับว่าจังหวะโอกาสและก็จังหวะ ต้องสำคัญมากๆเลยในฉากในโอ้ยตายหัวร้อนเป็นหนึ่งรอบเลยนะนี่เมื่อกี้เนี่ย โอเคไม่เป็นไร อีกรอบหนึ่งก็ได้ pattern เดิมขั้นตอนเดิม นะ นะโอเค กระโดดไอ้ได้นะน้อง Limbo นะรอบนี้นะเราเองก็ไม่จะเสียเวลาฉากนี้นานนะเอาล่ะไปเลยไปเลยมาดึงดึงดึงก็ไปดึงเรื่อยๆดึงไปเลยดึงยาวๆโอเคดึงเสร็จก็รีบไปรีบไปอย่ามัวชักช้าเสียเวลาเอาตรงนี้กระโดดกระโดดเอื้อไม่ถึง ไม่นะต้องเริ่มใหม่อีกแล้วเนี่ย ผมเชื่อว่าฉากนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้าเล่นเนี่ยรับรองว่าหัวร้อนแน่นอนเลยนะครับนะเพราะว่าดูสิถ้าเราเล่นไม่ผ่านหรือว่า pattern ไม่ได้นี่ก็ต้องเริ่ม process ใหม่หมดเลยนะเนี่ยนะ process แปลว่าขั้นตอนนะจ๊ะซึ่งขั้นตอนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ อ่า continue ได้ถ้าเราทำผิดขั้นตอนเอ้ยตรงนี้ต้องระวังเลยทำไมงั้นใบมีดมันจะทำให้เราเนี่ยเละเป็นโจ๊กได้โอเคดึงเรียบร้อยเสร็จใช่ไหมเอาละตรงนี้อ่าไม่นะไม่ไม่ไม่อ่าตรงนี้ดึงช้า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 ขึ้นขึ้นงามงามโอเคจังหวะนี้ดีแหละรอดโอ้บายน้องน้องริมโบ โอเคตรงนี้ต้องมีเคล็ดลับแน่นอนเลยอืมโอ้นี่มันตุยหลายรอบแล้วเนี่ยเพื่อนๆบอกว่าเฮ้ยทำไมน้อง ริมโบเราเนี่ยตุยหลายรอบแบบนี้น่าเบื่อน่าเบื่อ จริงๆเนี่ย มันไม่ใช่น่าเบื่อหรอกน่าหัวร้อนมากกว่านั่นเนี่ยนะ อืมเอาล่ะ ตรงนี้ต้องใช้ต้องใช้แล้วอ่ะจังหวะดีๆมากๆเลย timing ที่ยอดเยี่ยมนะจ๊ะซึ่งเราเองก็เป็นคนที่ timing ไม่ค่อยดีด้วยละสิเอาล่ะตรงนี้ดึงเอาไว้ตรงนี้เร็ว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  เชือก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 อย่าไปไหนเชือกเชือกป้าไปไหนอ่าโอเคเอ้ยระวังมีดด้วยนะเดี๋ยวระวังขังบนด้วยเราไม่อย่างนั้นเละเป็นโจกแน่นอน อ่ะมันเชือกนี่นะโอเค สรุปว่าต้องการให้เราดึงแบบนี้ใช่ไหมอ่าเกาะเชือกอ่าแบบนี้ ดึงให้สุดเลย ให้สุดเสร็จอ่าตรงนี้ดีแล้ว โอเครอดมาได้โอ้ยกว่าจะรอดเดี๋ยวได้ดัวร้อนไปหลายรอบเลยนะเนี่ยนะ โอเคครับน้อง limbo เดินทางกันต่อไปเลยนะจ๊ะหลังจากที่ผ่านก้นเคยอันหัวร้อนมากๆเลยและเมื่อกี้เราก็เพิ่งพอดไปนะจ๊ะ อ่ะ ตรงนี้อะไรเอ่ยเอาละขึ้นไปเลย อืมเอ๊ะอะไรเอ่ยนี่ขาวๆเอ๊ะไม่ เออฉันควบคุมอะไรไม่ได้เลยควบคุมแค่ไปทางซ้ายเท่านั้นไม่นะเออ เอาล่ะทางขวาว่าไงเอาล่ะตรงนี้ฉันกำลังเดินขวาเลยนะเอาไม่มาเฮ้ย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 แต่ต้องเดินขวาเท่านั้นเอ้ยไม่นี่มันกับดักโอ้ยโดดได้เออหวัดดีจ้าโอ้ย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 มันดันมันดันคุมไม่เลยไม่ได้เลยนะเฮ้อติดติดเฮ้อเอาแล้วไง เอาแล้วไงงานนี้ โอ้โหโอ้โห มานี่เลยไม่นะก็คุมอะไรไม่ได้เลยไม่ ไม่นะน้องรีโบนี่มันตัวอะไรกันแน่เนี่ยขาวๆบนนั้นน่ะ เออไม่ โอเคเริ่มต้นเลยเลยตรงนี้ขาวๆนี่ อือหือเฮ้ยเฮ้ย ไปเฮ้ยเฮ้ยทำไมน้อง Limbo มันไปทางซ้ายอย่างเดียวล่ะกระโดดได้ทางซ้ายด้วยเฮือพอกดเสร็จมันก็ไปทางขวา มันก็ไปทางขวาอย่างเดียววะเนี่ย โอเค ตอนนี้ใจเย็นๆนะน้อง Limbo นะตรงนี้มัน ตรงนี้มันอันตรายนะกระโดดโอเค อืมฮ่าเว้ยตรงนี้เนี่ยอะไรเอ่ยเนี่ย ตรงนี้อะไรเอ่ยอ่าตรงนี้อ่าตรงนี้เฮ้อเฮ้อเอาล่ะตรงนี้ดันกล่องไป ดันกล่อง อืมตรงนี้ช้าๆตรงนี้อะไรเอ่ยงับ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 ตรงนี้ไม่มันโดนเออจมน้ำอีกแล้วไม่นะ โอเคเอาแบบนี้เนี่ยหน้าหัวร้อนเพิ่มขึ้นไปอีกนะเอตรงนี้ก็หนีไม่ได้นี่นะเออ เอาล่ะ อันนี้มันอะไรเอ่ยอ่าอ่าโดนแสงอ๋อโดนแสงมันจะเปลี่ยนทิศทางโอเค สรุปว่ามันต้องมีอะไรที่เกี่ยวกับแสงแน่นอนเออไม่แบบนี้เธอโดดเร็วเกินไปนะน้อง Limbo ไม่นะ อืมโอเคตรงนี้ เอื้อโดดอีกแล้วโดนบ่อยจริงๆเลยนะน้อง Limbo อ่ะเฮืออ่ะเฮืออ่ะเฮือโอเคโดนแสงเปลี่ยนทิศทางไปอืม ไปเร็ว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 ตรงนี้ เอาล่ะตรงนี้ควบคุมไปทางซ้ายไม่ได้จะควบคุมไปทางขวาเท่านั้นตรงนี้กระโดดอ่ากระโดดได้นะจ๊ะแต่ไม่สามารถไปทางซ้ายได้ เอาล่ะตรงนี้ อ่า กระโดดโดนแสงอ่าเป็นทิศทาง อ่าตรงนี้ต้องมีอะไรกับกล่องแน่นอนและมีอะไรยืนยืนอยู่ข้างบนเพดานนั่นนะต้องมี something แบบนี้ใช่ไหมอ่าโอเค อืมเข้าใจแล้ว คือเจ้านั่นน่ะมันก็น่าจะเหมือนกับเจ้าพรสิตที่สามารถควบคุมเราได้นะอ่าเราควบคุมได้แค่ทิศทางเดียวเท่านั้นนะซึ่งมันจะเปลี่ยนทิศทางได้โดยแสงนั่นเอง โอเคครับนี่คือกลไกอะไรเอ่ยนั่นเนี่ยนะอ่า โอเคแบบนี้มันน่าสงสัยจริงๆเลยนะนะ ซึ่งความสงสัยนี้เราก็ค่อยมาแก้ไขกันใน part หน้านะครับสำหรับ part นี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามและชมมานะที่นี้ด้วยครับและอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ของผมนะครับเล่นเกมไม่สนุกเลยเยาวแล้วนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย